สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอ My Major นะครับ ในเกม NT 24 นะครับผม โดยมาในโหมด Draft Team นะครับ มาเรามา Draft Team กันเลยนะครับ โดยมีแผนในเลือก 5 แผน แผน ID CM3 f 9 CM3 C32 C312 C 5221 แล้วก็ CM3 Holding นะครับ เอาเป็น CM3 Holding ก็แล้วกัน เริ่มกันเลย CM3 Holding นะครับ เริ่มคนแรกก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ตัวเป้าของเราเป็นใครดี ตัวเป้าเอาเป็นฮอยลุนครับได้เคมีด้วย ได้หลอดเหลืองมานะ ปีกซ้ายเอาเป็นใครดี เดี๋ยวเรามีสัญชาติอะไรแล้วเดนมาร์กกับอียิปต์เหรอ เอา DR ก็ได้ DR อยู่ในพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน มา CM CM เอาเป็นใครดี จริงๆได้ทั้งซิลวาแล้วก็ เรฟพอร์เวิร์ดเรฟพอร์เวิร์ดจากเวสต์แฮมเหรอ โวพอร์วัดพอร์เวิร์ดนะ เอาเป็นใครดี มีนักเตะสัญชาติอังกฤษบ้างไหม ไม่มีงั้นเอาเตะนี้มาก่อนโปรตุเกสไปก่อน อยู่ในลีกเหมือนกัน <coughs> คนนี้ได้ฝั่งขวาได้บอลมาลังดอผู้หญิงนะ เอาใครดีทีนี้ เตะพรีเมียร์ลีกเลยงั้นเอาเป็นนักเตะผู้ชายก่อนนะ แต่ถ้าจะเน้น OVR ก็ไอผู้หญิงก็ได้นะ แต่เราจะเอาเป็น เทิร์นรามเหรอ เทิร์นราม แล้วก็อ่านชื่อว่าดูเลย CDM เอาเป็นใครดี CDM เอาเป็นดิเคไลครับ ดิเคไลได้ค่าเคมีมาแล้วครับ ถามว่าทำไมมันใช้ค่าเป็นเคมีนะ ค่ามีความจำเป็นมากนะครับ มีความจำเป็นมากกว่า เรตติ้ง OVR นะ มา แบ็กซ้ายเริ่มมาเลย แบ็กซ้าย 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 มันไม่ติดสัญชาติเลย แคนาดาก็ไม่ติด นี่ก็ไม่ติด นี่ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ งั้นเราเตะผู้ชายที่ OVR มากสุดก็เป็นเดวี่ครับ กองหลังนี้ โอ้โห เอ้ย มีนักเตะพรีเมียร์ลีกคนหนึ่งว่ะ ไปเลย มีพรีเมียร์ลีกมา3คนครับ มีเดียโก้คอโลหรือเปล่าวะ แล้วก็รัง ริง รัง แล้วก็มาร์ติเนสนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ทีมอะไรเชลซีมาแล้ว ไม่มีเชลซีวะ เตะจากฝรั่งเศส ก็ไม่มีฝรั่งเศสเหมือนเดิม <coughs> อังกฤษ อังกฤษงั้นเอารังมา ได้เคมีของดีแค่ไรตรงๆแล้ว แล้วก็แบ็คขวาเป็นทิปเปียครับ เป็นคนอังกฤษเหมือนกัน มันดีแค่ไรล่างนี้จะเป็น CM นะ ไม่ใช่ CDM แล้วก็โกก็เป็นอังเดรโอนาน่าหรือเอดิสันเนี่ยครับ เอาเอดิสันหรืออังเดรโอนาน่า เอาเอดิสันนะ เอ้ย ลืมเปิดโกตัวจริงว่ะ ตรงนี้ลืมเลย โอ้ อันนี้ก็เอาเป็นคนนี้ครับ ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เอดิสันครับ ตัวสำรองคนแรกก็เป็น เอาเป็นใครดี เอาเป็นโกเมสครับ โกเมส โกเมสมาเล่นแบ็กซ้ายไปก่อน เล่นแบ็กได้นะ เทรนเนอร์ซันเดอร์อาโนเหรอ เป็นคนอังกฤษเหมือนกัน เอาไปเล่นแบ็กซ้ายไหมเอาไป เอ้ยอาโนเล่นกลางได้ไหม ไม่ได้นะ ทำไมด้านนี้มันเล่นกลางไม่ได้วะ ได้มีรูเบนดิอาร์ตกองกลางมาครับ แล้วก็ฟิลโฟเดนกลางรุก เอาเป็นรูเบนดิอาร์ตมาใส่ตรงนี้ เยี่ยมเลย คนต่อไปคนต่อไปไม่ค่อยมีใครดีครับ เอามั่วๆมาก่อน คนต่อไปมีราฟาเอลเลเอาครับ มีเออร์ลิงฮาแลนด์เอาเออร์ลิงฮาแลนด์แน่นอนครับ ได้สามประสานแมนซิตี้มาแล้ว นี่ กันนาโชเหรอกันนาโชก็มีเอดิสัน เอาใครดี กรานาโชเหรอ แมนยูอะดิ จริงๆถ้าเอาต้องเอา แมนยูต้องเอาฮอยลุนลงนะครับแล้วก็กานาโชเล่นปีกซ้ายแล้วก็ต้องมาลุ้นปีกขวาเอากานาโชก็ได้ แล้วมาลุ้นปีกขวาอีกทีหนึ่ง ตัวของเราคนต่อไปก็เป็น เอาเป็นกราเบียลดีไหม CM เอาคนนี้มาเอากราเบียล คนต่อไปก็ เอาเตะในพรีเมียร์ลีกไปก่อนแบ็กซ้ายคนนี้ ได้ละ ต่อไปนะอุ้ยเอานี่แหละนักเตะจากแอสตันวิลล่า เป็นคนฝรั่งเศสด้วย เรียกไม่ยากครับเพราะไม่ค่อยมีอะไรเลือก และต่อไปก็ใครดี ทีมผมรอบนี้น่าจะห่วยน่าดู มาดาบดีก่อน เอาโกเมสลงแทนนะเป็นคนอังกฤษ นะ87เหรอ ถ้าเอาการาโชลง เราจะได้3-3พอดี มันก็ไม่ต่างอะไรกันนะ แต่น่าจะเอาเออร์ลิงฮาแลนด์ลงน่าจะดีกว่า แล้วก็รูเบนดิอาร์ด้วย มาไปเลย ถ้าการาโชเล่นกลางได้เพิ่งรู้ มาไป จะได้คะแนนจากครั้งนี้เท่าไหร่เอ่ย187คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับการ draft ทีมครั้งนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย